เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการนะครับ ดัดแปลงนะครับตัวเซอร์โวมอเตอร์นะครับที่เป็นแบบ 0 ถึง 180 องศานะครับ ที่เป็นแบบ fix องศานะครับ ให้เป็นแบบ 360 องศาแบบ continuous นะครับ ก็คือให้หมุนตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกานะครับ เบอร์ที่เราใช้นะครับจะเป็นเบอร์ DS51150 นะครับตามนี้เลยนะครับ เบื้องต้นก็คือจุดประสงค์ของเราก็จะต้องเอาตัว R ปรับค่าได้ที่อยู่ภายในตัวเซอร์โวมอเตอร์ตัวเนี้ยที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนตาแจ้งเตือนนะครับ เอาออกมานะครับ เพื่อที่ให้เขาตาบอดมองไม่เห็นนั่นเองว่าตอนเนี้ยตัวก้านสะบัดเนี่ยหมุนไปแล้วกี่องศานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ถอดน็อตนะครับ ใต้นี้นะครับ ทั้ง 4 ตัว หลักการตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับเซอร์โวมอเตอร์ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ก็ เบื้องต้นก็คือต้องเอาตาของเขาออกมาก่อนก็คือตัว R ปรับค่าได้ครับ ที่ทำหน้าที่ คอยแจ้งเตือนนะครับ ว่าตอนนี้ ตัวก้านสะบัดเนี่ย หมุนไปแล้วกี่องศานะครับ พอไม่มีตัวแจ้งเตือนเขาแล้วเนี่ย เซอร์โวมอเตอร์เขาก็จะไม่รู้แล้วครับ ว่าตอนนี้หมุนไปแล้วกี่องศา ว่าถึงองศาที่เขาต้องการแล้วหรือยังครับ ถ้า พอไม่มีปุ๊บเขาก็จะหมุนของเขาไปเรื่อยๆ เป็น 360 องศานะครับ3 ตัวละ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับงานหุ่นยนต์นะครับ ที่บางทีเราต้องการตัวเซอร์โวมอเตอร์แรงขนาด 150 กิโลกรัมเนี้ยสมมุตินะ แต่มันไม่มี 360 องศาขายนะครับ เราก็ต้องมาทำการดัดแปลงเอาเองนะครับ ถอดออกมานะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ อันนี้น็อต อันนี้ผมพักไว้ก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตัว R ปรับค่าได้จะอยู่ใต้นี้ ของเบอร์นี้นะครับ จะอยู่ใต้บริเวณนี้ ตรงนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ก็เราจะทำการบัดกรีตะกั่วตรงนี้ออกนะครับ เพื่อยกแผงวงจรตรงนี้ขึ้นมานะครับ เริ่มเลยนะครับ เบอร์อื่นอาจจะเป็นน็อตยึดไว้นะครับ แต่บังเอิญว่าเบอร์ที่ผมใช้เนี่ย เขา โอเค ยกออกมาแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็น R ปรับค่าตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไขควงนะครับ มาขันออกนะครับ โอเคมาละ ห่วงนะครับขันน็อตออก น็อต2ตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้เลยนะครับเก็บไว้ด้านนอกเพื่อที่จะ เอา R ปรับค่าตัวนี้ไปยึดเก็บไว้ที่ไหนบางที่นะครับ1ตัว2ตัวตรงนี้ นะครับแล้วก็เอา R ปรับค่า ออกมาแบบนี้นะครับวิธีการก็คือว่าผมจะต่อสายนะครับ ต่อสาย R ปรับค่าตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะดึงเขาออกไปไว้ด้านนอกของตัวเคส ของตัวเซอร์โวมอเตอร์นะครับก็ปลด แบบนี้นะครับอย่าพยายามอย่าให้มันช็อตกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาสายที่เตรียมไว้นะครับ มาต่อ หนึ่ง มันเป็นท่อหดนะครับ เอาหลบไกลๆหน่อยนะครับ ตัวที่2นะครับ โอเค ตัวที่3นะครับ โอเคตามนี้เลยนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาท่อหดครอบ เอาไว้นะครับ ทั้ง3ขากันช็อตนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วผมก็ต่ออีกด้านหนึ่งนะครับของสายนะครับ บังเอิญว่าอีกด้านหนึ่งของสายผมทำ ต่อเข้ากับตรงนี้ไว้แล้วนะครับก็ดูนะครับแต่เดิม นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เหลืองแดงน้ำตาลนะครับก็กลับขั้วให้ถูกนะครับ เหลืองต้องต่อขานี้นะครับ เหลืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เป็นแดงนะครับ สุดท้ายสุดนะครับก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ เป็นแบบนี้โอเค กลัวมันน้อยไปนิดนึงนะครับผมขอเติมนะ โอเค เติม3อันเลย โอเคต่อเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็เอาท่อหดนะครับครอบ กันวงจรมันช็อตนะครับ โอเคพอครอบหมดแล้วเราก็ เอาความร้อน จี่ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับก็คือทำการต่อ สายนะครับ กับ ออกไปจากตัวถังด้านนอกนะครับเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องประกอบคืนที่เดิมนะครับ นิดนึงนะครับบังเอิญว่า ตรงนี้นะครับผมจะตัดออกนะครับตัวเขาเรียกว่าตัวเก็บสายตรงนี้นะครับกันสายขาดนะเพราะว่าเวลาที่เราเอาสายออกไปเนี่ย ไอตัวสายมัน ตัวเขี้ยวที่ จะให้สายออกเนี่ยมันมีจำกัดนะครับบางท่านก็ใช้วิธีตัดตรงนี้เอานะครับแต่ผมจะเลือกตัดตัวเก็บสายตรงนี้เพื่อให้มันมีพื้นที่เพียงพอในการเอาสายที่เราต่อไว้ครับออกจากตัว รูเดิมของเขานะครับเพราะตรงเนี้ยตัวถังมันเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีตัวเนี้ยมันก็จะทำให้สายแน่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดเอาออกเลยนะครับ งานบางงานเราจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับแบบ 360 องศาเนี่ยเราก็ 1 ไม่มีขาย 2 อาจจะซื้อมาผิดเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะดัดแปลงทำเองได้นะครับ นี่ครับผมเอาออกแล้วนะครับตัวนี้นะครับ โอเคทีนี้เราก็ จะสามารถ ประกอบคืนนะครับเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็จะประกอบคืน โอเคผมก็จะบัดกรีนะครับ บางเบอร์ที่ผมเคยเจอมันก็จะเป็นน็อตนะครับขันนะครับขึ้นอยู่ว่าจะใช้เบอร์ไหนครับบังเอิญว่าเบอร์นี้นะครับเป็น ใช้วิธีการบัดกรีเอานะครับโอเคผมก็จะ เติมให้เต็มนะครับ ต้อง make sure ด้วยนะครับว่า ขั้วมันต่อกับมอเตอร์ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ได้ละ นะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบ ตัวถังคืนเหมือนเดิมครับจัดสายให้เรียบร้อยนะครับ โอเค แบบนี้นะครับแล้วก็ เอาน็อต ขันคืนนะครับ ตรงนี้ทำไมมันขันไม่เข้า พันให้แน่นทั้ง 4 ด้านนะครับ โอเค พอได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดัดแปลงนะครับตัวเซอร์โวมอเตอร์นะครับ ที่เดิมเป็นแบบ fix นะครับแล้วหมุนได้ทิศ ที่จำกัดนะครับ อย่างตัวเนี้ยจะอยู่ที่0ถึง180 องศาครับ เขาก็จะสามารถหมุนได้แบบ 360 องศา แบบต่อเนื่องนะครับ แบบ continuous นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ